มาเร็วเถิดค่ะ
<laughs> มาแล้วครับ ลูกกบรอบแรก 300 ตัว
อันนี้เลี้ยงเองนะคะ เลี้ยงเองลงบ่อแรก 300มาดู
น่าจะอีก 2-3 วันก็ต้องไปจับอีก ก็น่าจะ 200-300 ตัวเหมือนกัน อันนี้สำหรับบ่อแรก อีก 2-3 วันก็ไปลงนู่นเลย บ่อที่2นะครับ 2-3 วันถัดไปก็มาลงนี่เลย บ่อที่3และสุดท้าย ล็อตสุดท้ายมาลงบ่อที่4